พวกกระดูกพวกดินเจ็ดป่าช้าเนี่ยผมจะมาปั้น เป็นกุมารก็ดีจะเป็นอะไรแล้วแต่ถ้าเรื่องปั้นนี่ในนั้นจะมีส่วนผสมของผมหมดต้องไตโหงนะ
พ่อแก่หรือปู่ฤาษี บรมครูแห่งศาสตร์สรรพวิชาที่ว่ากันว่าสามารถดลบันดาลทุกสิ่งให้สมหวังดังใจ ผู้ที่จะสร้างพ่อแก่ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีคาถาอาคมเข้มขลัง อาจารย์เทียมแห่งวัดศาลาคลืน สุดยอดบรมครูแห่งศาสตร์สายนี้ ที่ได้รับการสืบทอดมาจากอาจารย์บุตรประดับแก้ว ผู้เป็นดังปรมาจารย์และญาติผู้ใหญ่ที่นับถือ นอกจากกรรมวิธีการปั้นแบบโบราณจะมีขั้นตอนที่ละเอียดประณีตบรรจงแล้ว มวลสารที่ใช้ ล้วนเป็นของอาถรรพ์ตามตำรา เช่น ดินเจ็ดป่าช้า ดินจอมปลวก ที่เชื่อว่า จะเพิ่มพลังอำนาจให้พ่อแก่ มีพลานุภาพเข้มขลังมากยิ่งขึ้น
คือเราเราเนี่ยเราหยิบดินขึ้นมาเนี่ยอย่างเราหยิบดินขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม เราวันนี้จะเราจะปั้นตนไหนอ่ะให้ชื่อตน ตนไหนเลยสี เราก็ต้องตั้งสูตรตั้งนามก่อนคนมากมาคนมาให้ผมปั้นผมจะถามว่า ทำอาชีพอะไร ทำอะไร เราก็จะให้บูชาตาม เราก็จะมีคาถาไปให้แล้วเราก็จะห้ามผลไม้ไหนที่ไม่ให้ไหว้ หกอย่างนี้เราไม่ให้ไหว้ เอาง่ายๆกล้วยกล้วย อ่าของกล้วยกล้วยแหละของง่ายๆ อ่าพวกนี้ นะของผมอย่างเงี้ยครูผมก็ทำตามครูบาอาจารย์สั่ง
อีกหนึ่งสุดยอดวิชาที่ทำให้อาจารย์เทียมไม่เป็นสองรองใคร คือการเป็นหมอยา และวิชาการปราบผีชั้นยอด ที่ได้รับการสืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อ ซึ่งเป็นสัปเหร่อหลวง
นิจาวัตสังขาราอุปาทยวธรรมิโน อุปชิตวานิรุณจันติเตสังวูปสโมสุโก
ความเข้มขลังในวิชาอาคมทำให้ชื่อเสียงของอาจารย์เทียมเป็นที่เลื่องลือ จนกระทั่งครั้งหนึ่ง ท่านท่านต้องรับหน้าที่เป็นผู้ปั้นลูกแม่นาคพระโขนง ซึ่งเป็นงานที่ไม่มีใครกล้ารับปากทำ เลขยันต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพุทธาคมทั่วทั้งร่างกายนี้ เป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งที่อาจารย์เทียมได้เพียรศึกษา และฝากตัวเป็นศิษย์กับเหล่าคณาจารย์จอมขมังเวทชื่อดังในอดีต และท่านยังถือเป็นผู้บุกเบิกตำนานการสักยันต์ จนเป็นที่แพร่หลายในต่างแดน
ผมสักนี่เลยอาจารย์แรกเลยที่สักแหละอาจารย์ฮะ อยู่วัดน้อยวัดที่รันรุจีสมัยนั้นผมอายุสิบ สิบห้าหรือ สมัยสิบห้าหรือสิบหกหรือสิบสิบห้าหรือสิบหกเนี่ย นี่ของอาจารย์ลือ อาจารย์ลือนี่นี่ยันครูของอาจารย์ลือ ส่วนยันครูนี่ของอาจารย์ทอง นี่ยันครูของ พ่อเที่ยงนวมมานา นี่สองตัวคือที่ผมอาจารย์เยอะไหมนะว่าอาจารย์คนนี้เก่งทางไหน ใช่ไหมฮะเพราะอาจารย์แต่ละอาจารย์เนี่ย เก่งจะไม่ค่อยเหมือนกันคือสมัยก่อนนะ อาจารย์ให้อยู่ลึกให้อยู่ไกลไง ถ้าไม่ดังจริงลึกพิสูจน์กันไม่ได้ไม่มีใครไปหาหรอกครับ แล้วผมไปหาตาอาจารย์อาจารย์นี่บอกโอ้ไปนั่นพอจะได้ แต่เรามีความตั้งใจว่ามาแล้วต้องให้ได้มากน้อยก็ต้องเอา แล้วเราว่าจะได้ของอะไรไปเดี๋ยวไม่ใช่สักแล้วจะไปอวดไปเป็นนักเลงอุ้ยสักแล้วเหนียวนะดิไม่ใช่ นี่ ทางเมตตามหาลาภคุณได้เมตตา หนึ่งคุณต้องหน้าตายิ้มแย้มพูดไพเราะนี่ก็เป็นเมตตาแล้ว แล้วยิ่งคุณได้ของมันเป็นของช่วยหนุน จะเป็นเมตตาให้คุณเนี่ย สูงขึ้นมาอีก ของพวกนี้นะครับ ไอ้เราจะไปพูดว่าเราเก่งนะนะ คนที่เขาได้ของจากเราไปบางคนเขาก็ประสบการณ์เขาใช้ได้ผลเขาได้ดีเขาก็ปากต่อปาก เขาเป็นคำสรรเสริญเยินยอเราก็อย่าไปเหลิง จิตเราทำดีตั้งใจดี คนที่เขาไปใช้ เขาก็สรรเสริญเราเราก็ดีตามปากเพราะถ้าเราเราถามว่าจริงๆเราอยากลำบากไหมอยากทุกข์ไหมเราก็ไม่อยากเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปทำให้คนอื่นเขาทุกข์อย่าทำให้คนอื่นเขาลำบาก ใช่ไหมช่วยได้ช่วยเขาไป ช่วยได้ช่วยเขาไปเนี่ยแบบนี้ครับ
ความเข้มขลังของสรรพวิชาที่ได้ร่ำเรียนมานั้น แม้จะทำให้เป็นผู้ที่แก่กล้า และนอกเหนือจากนั้นก็คือ ความเมตตาที่ท่านส่งต่อมายังศิษย์ สิ่งเหล่านี้เอง ที่ทำให้อาจารย์เทียม ได้รับการยกย่องให้เป็นจอมขมังเวทของลูกศิษย์ และผู้ที่ศรัทธาสืบไป